มาพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดนั่นนี่ วันนี้บ่มีกับข้าว ไป ซื้อของมาได้เห็ดจ้ะบ้านเฮาสิเอิ้นเห็ดหยังดุ เห็ดดอกดำดำนี่ล่ะค่ะ คนก็สิหมก คนก็สิคั่วผัดแล้วแต่เนาะค่ะ แต่ว่ายายสิมาเฮ็ดอันนี้มื้อนี้ ยายสิมาอบเนาะค่ะ อบใส่เตานี่เลยอบ เบิ่งว่ามันสิ จักนาทีมันสิแล้วเดี๋ยวยายสิพามาเบิ่ง อบนี่เนาะค่ะบ่ได้โฆษณาหม้อเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะมาเบิ่งกันต่อเนาะ มาจ้ะบ่แล้วดอก บ่มีตำบักหุ่งหรือตำหัวแครอทนี่บ่แล้วค่ะบ่แล้วคาบเด้อค่ะเด้อ อยู่นี่ก็รู้ซุคนเนาะค่ะมะเขือเทศบักพริกทุกอย่างกระเทียม อีสานบ้านเฮาไผไผก็เฮ็ดเป็นเนาะค่ะทำได้ แต่นี่ยายมาทำคอนเทนต์ไม่ได้มาสอนใครเด้อค่ะเด้อมาทำคอนเทนต์ให้ดู ว่าอยู่ บ้าน ต่างบ้านต่างเมืองเฮาก็กินแบบนี้ล่ะค่ะ กินประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ยายก็สิบ่ได้เฮ็ดสวยเฮ็ดงามคือหมู่เพิ่นเฮ็ดพื้นบ้านเนาะค่ะบ้านบ้าน บ้านบ้านอีสาน ค่ะมีหยังก็ตำเนี่ย มะเขือเทศมะนาวนี่ล่ะค่ะน้ำปลาแดกก็ต้มเอง ต้มเอง ต้มเองตำเองกินเอง นี่ล่ะค่ะ ยั่วๆนี่เลย มาเด้อ กับข้าวแลงได้นี่ สิสองทุ่มแล้ว กินข้าวแลงเด้อค่ะเด้อตำหัวแครอทนี่ล่ะมาซีมเบิ่งดูค่ะ มาซีมแหน่ ค่ะ ก็อยากขึ้นมา เนาะ อืม เนี่ยเธอเดียวเดี๋ยวผลเลย เสร็จแล้วค่ะ ครั้งเดียวได้ผลเลย มาค่ะมา เราจะไปถ่า อบเห็ด ให้มันสุก รออบเห็ด มาตักใส่จาน เอาเนาะ แล้ว กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะค่ะ ที่ช่วงนี้เอา วันหยุดออกก็มาทำ เล่นๆคอนเทนต์อยู่บ้าน นี่แหละค่ะ มาเด้อพี่น้อง จะมากินตำส้มตำบักฮุง ค่ะบ่แม่นตำบักฮุงแล้วบ่มีเวลาไปซื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ มานี้ โทษทีเด้อค่ะ กล้อง ค่ะกล้อง มองบ่เห็น นี่ค่ะ มานี่ล่ะค่ะโทษทีเด้อค่ะเด้อโทษทีเด้อ บ่ได้ขวดครกบ่ขวดบ่แซ่บ มาพี่น้อง ยายว่าใด นี่เรารอไปดูอบเห็ดต่อเนาะค่ะ นี่ค่ะมาหั่นหมู หั่นแล้วแน่ล่ะนี่ ก็จะมาซอยหมู หมักหมูแล้วก็จะเอาไปอบนะคะ อบเนื้อ หรือทอดหรืออบเฮานี่ล่ะค่ะ หมูซื้อหมูมาก็จะเอามาอบ ตอนหน่อยตอนใหญ่ แล้วแต่มักเลยค่ะ ประมาณนี้ ใส่ลงในนี้เลย นี่เบิดนี้แล้ว แบ่งออกมา จะเอาไปอบ น้ำมันก็บ่เอาหนาเนาะค่ะ มานี่ เดี๋ยวแล้วเรามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะอ่ะ หมักหมูกันจ้า มันคือสั่นแต่ละกล่องนี่ก็ได้ มาหมักหมูกันเด้อนี่ ชูรสเกลือ รสดีหน่อยนึงนะคะ น้ำตาลน้อยหนึ่งแค่นั้นเลยค่ะ กลัวเค็มไม่ใส่เยอะนะคะ มือล้างแล้วเด้อนี่มือล้างแล้ว ไม่ต้องเคล้าเยอะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ กลัวมันไม่นัวก็ใส่เกลือไปอีกน้อยหนึ่งประมาณนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปอบนะคะ ไปดูตอนไปอบค่ะ นี่จ้าเราก็สิเริ่มมาอบ ไฟอยู่ร้อยหกสิบเนาะค่ะ มานี่มาเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะ มาจ้าหลังจากเราอบแล้วประมาณ สิบห้านาทีไม่ถึงยี่สิบนาทีเนาะค่ะ ว้าว พอแล้วค่ะ ยายพ่อซ้ำนี่ค่ะยายสิ เอาขึ้นจากเตาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแห้งหลายมันสิแข็ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ นี่จ้าอบแล้วแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ยมีข้าวเหนียวเบิ่งได้มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ ในนี้ยายก็จะมาอบต่อไว้กินพรุ่งนี้นะคะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจสุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามเบิ่งคลิปให้ยาย ขอบคุณค่ะ ชอบกดไลค์ถูกใจ ก็กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะ